สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงินด้วยธุรกิจของ Hangar Hangar นั่นเองนะเพื่อนๆมาดูนะว่าผมหาเงินยังไงกับมันนะครับผมแล้วก็การเล่นหรือว่า trick ต่างๆนะครับผมสำหรับ ธุรกิจ hangar นั่นเองนะครับผมอย่างแรกนะครับรู้จักกับธุรกิจนี้ก่อนนะครับ ง่ายๆเลยนะอันนี้ผมจะไปแบบรวบรัดหน่อยนะครับถ้าใครอยากดูแบบรายละเอียดมากกว่านี้กลับไปดูคลิปเก่าๆของผมที่เคยทำไว้ได้เลยนะครับ hangar นะครับมีขายในเว็บของเมดแบงค์นั่นเองนะฮะพอเรากดมานะครับผมจะเป็นโกดังแบบนี้นะครับมันจะคนละอย่างกับ Mackenzie Hangar ที่เพื่อนๆเคยซื้อไปนะครับผมเป็นธุรกิจใหม่นะครับ hangar อันนี้กับ hangar ที่เป็นแบบไอ้ดั้งเดิมเนี่ยจะต่างกันนะครับ hangar ดั้งเดิมนะครับผมจะมีทั้งหมด 5 จุดนั่นเองนะครับจะอยู่ที่ฟอสซากุนโดเนี่ย3จุดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีอยู่ที่เมืองเอลเซียเนี่ยอีก2นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะซื้อที่ไหนนะครับถ้าให้ผมแนะนำง่ายๆเลยนะครับผมแนะนำไปที่ฟอสซากุนโด3อันนี้นะครับอันไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับอันนี้ผมซื้ออันใกล้นะครับผมซื้ออันแรกนะครับถามว่ามันดียังไงจริงๆผมมองว่าอย่างนี้เพื่อนๆผมมองว่าแบงค์ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับภายในข้างในเนี่ยแทบไม่ต่างเลยนะครับมันต่างแค่ข้างนอกนะครับแล้วผมก็เลยเลือกอันนี้เพราะว่าราคาแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือง่ายๆเลยเลือกแค่ราคานะครับอันนี้ก็จะราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับผมสำหรับ2อันนี้นะก็ราคาสูงหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าจะซื้ออยู่แล้ว3อันเนี้ยแต่ว่าเอาง่ายๆว่าผมซื้ออันที่ถูกสุดนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยต่างนะผมก็เลยซื้อเป็นอันนี้เลยนะครับแล้วก็ค่า renovate ต่างๆนะครับผมบางอันเนี่ย light เขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบเป็นพวกไฟในโกดังเนี่ยจะขึ้นอยู่กับไอสไตล์การแต่งนะครับหลักๆคือขึ้นอยู่กับสไตล์การแต่งพอสมมุติว่าเราถ้าสมมุติว่าเราไปดั้งเดิมอย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์การแต่งก็จะปรับได้แค่สีเห็นไหมติปรับได้แค่สีไฟนะครับให้เป็นแบบซีนอนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราปรับสไตล์เป็นสีขาวแบบนี้นะครับผมอาจจะแบบมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับเห็นไหมไฟก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับอันนี้คือต้องไปปรับสไตล์เอาแล้วก็ค่อยๆดูเอาว่าเราปรับอะไรยังไงเราชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นนะครับผมที่จอดของพวกเครื่องบินต่างๆนะครับเวลาเราซื้อเครื่องบินมาก็จะมาจอดที่นี่นะครับผมเห็นไหมเราก็เลือกเอาว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับตรงนี้เป็นออฟฟิศนะครับในตรงที่เรารับภารกิจไอ้ขนกล่องของ hangar นะครับเราอยากให้มันเป็นแบบไหนก็อันนี้แล้วแต่เราเลือกนะครับผมเลือกไม่แต่งนะครับผมเพราะผมประหยัดเงินไว้นะเพราะมันไม่มีผลอะไรนะครับอันนี้คือเตียงนอนนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันที่จำเป็นที่ผมค่อนข้างจะแนะนำนะแต่ว่าไอ้ของแต่งตรงนี้อันนี้ผมไม่ค่อยอันนี้แล้วแต่ละกันนะครับแต่ว่าผมซื้อแค่เตียงนอนนะนี่ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับติ๊กถูกไปแล้วก็อันนี้เวิร์กช็อปนะครับผมเวิร์กช็อปเนี่ยเอาไว้แต่งเครื่องบินอย่างเดียวนะครับไม่สามารถเอารถเข้ามาแต่งหรือไม่สามารถเอารถเข้ามาข้างในได้นะครับต้องเอามาทำไว้เพื่อเอามาแต่งเครื่องบินอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับเวิร์กช็อปนะอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราอยากแต่งหรือเปล่านะครับ เอาโอเคหลังจากที่เพื่อนๆซื้อแล้วนะครับผมจะคุยกับธุรกิจ hangar เป็นหลักแล้วกันจะไม่ค่อยพูดถึงกับไอ้พวกเครื่องบินเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นสายเครื่องบินอยู่แล้วนะครับผมอันนี้เครื่องบินไม่มีสักลำนะครับอันนี้เป็นเครื่องบินฟรีที่ได้มานะ เดี๋ยวรู้จักกับพี่คนนี้ก่อนเขาคือพี่รูสเตอร์นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้พี่คนนี้ปกติเนี่ยคนนี้เขาจะสุ่มกล่องสมมติเรากดตัว E ใช่ไหมครับจะเป็นการให้เขาเนี่ยไปเอากล่องให้นะครับผมแล้วเสีย 25,000 นั่นเองเนี่ยเราเสีย 25,000เขาไปเอากล่องให้เขาจะสุ่มนะครับว่าเขาจะให้เรากล่องนึงหรือ 2 กล่องนะครับแต่ผมพูดตรงๆนะ hangar เนี่ยคือได้กำไรอยู่แล้วต่อให้เราไปเอาเอง หรือให้เขาไปเอาเนี่ยยังไงก็กำไรนะครับไม่มีขาดทุนอยู่แล้ว แต่ข้อเสียของการที่เขาไปเอาให้คือเขาจะค้ากล่องนะครับกล่อง hangar เนี่ยมีประมาณทั้งหมด 8 กล่องใช่ไหมมันจะค้ากล่องกันไปเอานะครับไม่ได้แปลว่ามันจะการันตีได้นิโคติน ไม่ได้แปลว่าจะการันตีได้ว่าได้แบบ supply แบบ medic อะไรแบบนี้นะครับไม่ได้การันตีแบบนั้น มันจะคะมามันสุ่มมาของมันเองนะครับแต่ในสัปดาห์นี้มีการการันตี 2 กล่องนะครับผมคือแบบใช้เขาเนี่ยการันตีว่าได้2กล่องแน่ๆคือคุ้มอะยังไงก็คุ้มนะครับแถมสัปดาห์นี้คูณ 2 นะครับผมสำหรับทั้ง Legacy แล้วก็ Enhance นะครับแต่ใครที่มี GTA Plus เนี่ยจะคูณ 4 นั่นเอง เฉพาะภาค Enhance นะ เพราะว่าภาค Legacy จะไม่มี GTA Plus นั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมขนนะครับผมหรือว่าสิ่งที่ทุกคนขนเนี่ยก็จะมาอยู่ที่โกดังตรงนี้แต่งไม่ได้นะครับ โกดังจะ maximum อยู่ที่ 50 กล่องนั่นเองนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือเนโคตินนะครับประมาณ 49 กล่องนะครับ ผมเหลือไว้กล่องหนึ่งเพื่อจะมาขนให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเอ้ยโบนัสเงินทำยังไง หรือว่าไอ้ธุรกิจเนี่ยทำยากไหมยากแค่ไหนนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่างต่อมาให้เพื่อนๆสังเกตกด ESC มานะครับผมสังเกตโน้ตบุ๊กตรงแล็ปท็อปตรงนี้นะครับให้เรามาตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดตัว E นะครับผมเปิด CO หรือเปิด MC เพื่อทำการนั่งนะ กด Enter เข้าไปนะครับผม พอเพื่อนๆเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้ตรง overview เนี่ยจะเป็นตัวบอกนะครับว่าเออเพื่อนๆเคยได้เงินหรือว่าเคยขนกล่อง หรือว่าเคยทำภารกิจตรงนี้มากี่รอบแล้วอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เคยได้จากได้เงินจากธุรกิจนี้ไปเท่าไหร่นะครับผม Cargo Type Bonus เนี่ยมันคือตรงนี้คือจำเป็นนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยได้โบนัสเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาตอนผมส่งเนี่ยผมส่งแบบ ผมส่งกล่องแบบค้ากล่องนะครับผมตรงนี้จะเป็นสต็อกของกล่องนะครับที่ว่าเรามีอะไรบ้างนั่นเองนะฮะตรงนี้นะครับผมจะเป็นกล่องที่ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ผมแนะนำอันนี้เลยพูดง่ายๆเลยผมแนะนำแค่ 2 กล่องให้เพื่อนๆจำง่ายๆครับผมให้เพื่อนๆจำแค่นิโคตินกับ chemical นั่นเองนะไอ้ตรงเนี้ย จะจำเป็นที่สุดนะครับผมจำเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้จะมีโบนัสนะครับ ถ้าเราส่งของแบบอย่างเดียว สมมุติว่าเราส่งของชนิดเดียว สมมุติว่าผมส่งเนโคตินชนิดเดียวเนี่ย50 กล่องเนี่ยเราจะมีโบนัสนะครับ แต่ถ้าเราส่ง chemical ก็ได้โบนัสเท่ากับเนโคตินเลย แต่ถ้าเป็นพวก medic supply หรือว่า animal ลงไปเนี่ยตั้งแต่อันที่ 3 ลงไปเนี่ยมันจะจับคู่อย่างนี้นะครับสองอันแรกก็จะได้โบนัสมากสุด 2 อันหลัง2อันกลางก็จะได้โบนัสน้อยลงน้อยลงแล้วก็น้อยลงเรื่อยๆจนถึงไอ้พวก cargo เนี่ยจะได้โบนัสเงินน้อยสุด สิ่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือ 2 อันบนเท่านั้นนะครับ เวลาถ้าเราจะส่งนะ ตอนที่เรากดขายเนี่ยมันจะมีให้เห็นไหมเราสามารถกดเลือกขายได้ว่าเราจะขายอันไหนนะครับแต่ว่า maximum ของกล่องเนี่ยเราไม่สามารถแบบเก็บอย่างละ 50 50 50%เงี้ยเราเก็บไม่ได้นะครับมันเก็บได้แค่แบบชนิดเดียวนะครับผมแนะนำให้เก็บแค่ชนิดเดียวแล้วกัน จริงๆมันเก็บแบบคะได้แต่ผมไม่แนะนำอยากให้เก็บแค่ชนิดเดียวเห็นไหมครับมันจะมี สิ่งที่เรียกว่าโบนัสอยู่เห็นไหมครับโบนัสนี่คือเยอะมากนะครับแล้วในแถมสัปดาห์นี้มันมีการคูณ2นะครับปกติเนี่ยตอนคูณ2เนี่ยมันกล่องเอาดั้งเดิมก่อนแล้วกันนะครับดั้งเดิมของราคากล่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์ต่อกล่องนะครับถ้าตอนมันคูณ2อย่างสัปดาห์นี้มันจะอยู่ที่ 60,000 ดอลลาร์ต่อกล่องนะครับแล้วก็ถ้าใครที่มี GTA Plus เนี่ยในภาค Enhanced เนี่ยก็จะได้คูณ 4 ต่อกล่องนะครับเท่ากับว่ากล่องละประมาณ120,000นั่นเองนะอันนี้50 กล่องครับบวกกับโบนัสเข้าไปเดี๋ยวมันจะมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้รวมโบนัสเงินความเสี่ยงนะครับเดี๋ยวจะบอกเลยแล้วกันโบนัสเงินความเสี่ยงของธุรกิจ Hangar หรือ Hangar เนี่ยจะอยู่ที่ 1.5% ต่อ1 player นั่นเองเนี่ยคือโบนัสเงินของเขาเนี่ยก็เยอะอยู่นะอาจจะยังไม่เท่าธุรกิจของบังเกอร์ที่คูณ 2% ต่อ1 player นะครับอาจจะยังไม่เท่าของบังเกอร์นะครับที่คูณ 2% ต่อ1 player นะแต่อันนั้นมันจะ maximum ที่ 50% นะครับอันนี้ก็เหมือนกันจะ maximum แค่แบบว่า25 คนในเซิร์ฟนะครับถ้าในเซิร์ฟมี25 คนแล้วมันจะ maximum แค่นั้นต่อให้สมมุติว่าเราส่งตอนมันมี30 คนอะไรเงี้ยมันก็คงแบบได้เท่ากับตอนที่เราได้25 คนนะครับมาเดี๋ยวผมจะรวบรัดให้หน่อยนะฮะมันจะได้แบบไม่นานมากนะเดี๋ยวผมจะลองขนให้ดูนะครับผมเหลือกล่องสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะขนให้ดูนะว่ามันทำยังไงเวลาเราจะกดขนนะครับเราก็เลือกไปที่กล่องนั้นๆก่อนแล้วกดไปที่ select นะครับแล้วก็มันจะมีให้เลือกอยู่2หมวดหมู่นะครับผมก็คือเป็นการไปขโมยแบบเครื่องบินกับการขโมยแบบบนบกอะครับแบบใช้รถอะไรแบบเนี้ยนะผมแนะนำง่ายๆเลยนะผมแนะนำว่าเป็นแบบบนบกดีกว่านะครับถ้าใครที่ไม่เซียนเครื่องบินแบบผมเนี่ยผมแนะนำแบบนี้เลยเพราะว่าจริงๆเอาตรงๆเลยนะไอ้แบบเครื่องบินเนี่ยโคตรยากเลยในความคิดผมนะผมว่าแม่งยากไปหน่อยนะครับแล้วแต่ละภารกิจเนี่ยโคตรกินเวลาเลยนะครับผมแนะนำว่าเอาแบบนี้นะครับกดเลือกไปเลย โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆนวดภารกิจไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปนะครับเนี่ยในระหว่างที่ผมกำลังขับไปที่ Sandy Shore นะครับ อย่างภารกิจเนี่ยผมจะบอกว่า Hangar เนี่ยจริงๆถ้าเรานับในมือใหม่หรือมือเก่าเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าณปัจจุบันนะครับน่าทำกว่าส่งกล่อง CEO นะครับคุณฟังไม่ผิดนะน่าทำกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เพราะมันคูณนะครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเดียวเลยมั้งที่ผมเคยทำมาแล้วไม่มีการโดนปล้นนะครับบอกก่อนนะครับธุรกิจ Hangar ไม่มีการโดนปล้นนะครับเด็ดขาดนะไม่มีการโดนปล้นนะครับเป็นธุรกิจเดียวเลยที่กล่องไม่มีวันหาย CEO เนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนๆดองกล่องไว้แล้วรอคูณ2เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่คุ้มค่าบางคนนะครับเขาแนะนำคนอื่นว่ามันคุ้มค่าเพราะตอนที่ผมแบบยังเล่นใหม่ๆเนี่ยมีคนแนะนำผมเยอะมากนะครับผมบอกตรงๆว่าถ้าณปัจจุบันนะผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับมันไม่ได้เหมือนกับเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับตอนนี้ Hangar เขาปรับใหม่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเหนือกว่าส่งกล่อง CEO ไปเยอะนะครับแนะนำว่าให้แบบอันเนี้ย Hangar สมมติว่าเพื่อนๆจะรอดองแบบขายตอนคูณ2อะไรเงี้ยผมมองว่ามันคุ้มค่ากว่านะครับเพราะว่าธุรกิจมันไม่มีวันโดนปล้นต่อให้เราจะไม่เปิด MC ต่อให้เราจะเปิด MC หรือเปิด CEO อะไรก็ตามไม่มีทางโดนปล้นนะครับแล้วก็ธุรกิจเขาเนี่ยค่อนข้างจะแจ่มแมวเลยทีเดียวนะครับมาเดี๋ยวเราหากล่องนั้นก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยพูดต่อนะครับ อันนี้เรารอไอ้รอนมันพูดนะครับ มันก็จะพูดนานหน่อยนะครับ เวลาเรามาถึงเนี่ยก็จะมีตำแหน่งจุดเหลืองที่แท้จริงเนี่ยขึ้นมานะครับ อันเนี้ยจะมีเวลาให้ 30 นาทีในการขนกล่องต่อหนึ่งกล่องนะ แต่จริงๆค่อนข้างจะดีนะครับ แค่กล่องเดียวนะผมว่ามันค่อนข้างจะง่ายนะครับ วิธีการง่ายมาก ถ้าใครยิ่งมี Mark II มี Sparrow หรือว่ามี Phantom Weight นะครับ ก็ค่อนข้างจะ easy เลยทีเดียว ตรงนี้เขาจะให้เราหากล่องนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครขับ Sparrow หรือ Mark II เนี่ยให้อยู่ข้างบนก่อนแล้วก็ดูครับ เห็นไหมครับกล่องมันกระพริบเห็นไหมกล่องมันจะกระพริบกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ พอกล่องกระพริบปุ๊บเราก็แค่เข้าไปเก็บแล้วเราก็ไปเลยนะครับ ง่ายอย่างนี้เลยไม่จำเป็นต้องสู้อะไรเลยนะครับ หรือถ้าใครแบบไม่มี Mark II แนะนำว่าให้ใช้เป็นคุรุมะหรือว่าดูออเดสมาเอาก็ได้นะครับ หลังจากเราหยิบของมาเนี่ยเราก็จะติดดาวทั้งหมด 2 ดาวนะครับ เราก็รอดาวหายนะ ธุรกิจนี้ไม่สามารถโทรหาพี่เลสเตอร์นะครับเพื่อลบดาวได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่สามารถเนียนลักไก่แบบใช้ job ในการ warp หนีได้นะครับ job แบบว่า warp แล้วดาวหายอะไรแบบนี้มันก็กันเราลักไก่ไว้นะ ก็ธุรกิจนี้ไม่ยากครับถ้าเรามี Mark II หรือ Sparrow เนี่ยผมบอกเลยว่าหนีดาวแป๊บเดียว ยิ่งถ้าใครมีไรจูมีเครื่องบินอะไรอย่างงี้ก็ไวแบบไวหนักเลยนะครับ แล้วก็ภารกิจนี้จะมีการสุ่มนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะจะได้แบบตอนขนกล่องแบบผมนะครับ มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างธุรกิจนี้ที่ผมแนะนำมือใหม่นะ ผมบอกเลยว่าหนึ่งเลยนะครับเขาไม่เสียนะครับเขาไม่จำเป็นต้องเสียเงินในการที่จะซื้อกล่อง สมมติว่าเพื่อนๆทำส่งกล่อง CEO เนี่ย เพื่อนๆต้องเสียเงิน 18,000 ดอลลาร์นะครับ ต่อ 3 กล่องใช่ไหมตอนที่เพื่อนๆไปขนนะแล้วขนต้อง 3 รอบ ถ้าบางทีแบบเราไม่ได้รถคันเดียวเราได้รถเราได้กล่อง 3 กล่องเงี้ยเราต้องไปกลับ 3 รอบนะครับค่อนข้างเสียเวลามาก แต่ hangar เนี่ยคือแค่ขนกล่องเดียวนะครับ และแถมในของ CEO เนี่ยไม่มีโบนัสเงินนะครับ ต่อให้คุณแบบขนกล่องยังไง มันไม่มีโบนัสเงิน มันมีแค่ special ของใช่ไหมไอ้พวกแบบ minigun อะไรแบบเนี้ยที่แบบมันเป็น special มันจะได้มูลค่าเยอะนะ แต่อันนั้นมันก็สุ่มไง ไม่ได้แปลว่ามันจะออกทุกครั้งนะครับ แต่อันเนี้ยมันการันตีไงว่าถ้าเพื่อนๆขนตามที่มันบอกเนี่ยคือเราจะได้แบบ ได้โบนัสเลยนะครับ บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราเลยนะผมว่ามัน work กว่ามากนะครับ แล้วถ้าเป็นมือใหม่ถามผมนะครับว่าระหว่างไปธุรกิจส่งกล่อง CEO กับ hangar อันไหน work กันผมพูดอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับhangar เนี่ยสมมุตินะฮะเดี๋ยวผมจะ let's say ให้ดูนะครับอย่างเข้าเว็บเมดแบงค์ให้ดูนะครับสมมติว่าเพื่อนๆซื้อ hangar มาสักจุดหนึ่งสมมุติว่าราคาประมาณ2 ล้านแล้วกันนะครับเพื่อนๆซื้อมา2ล้านเนี่ยจบเลยนะครับเพราะไม่ต้องจริงๆไม่ต้องแต่งนะไม่ต้องแต่งก็ได้ไม่จำเป็นเลยถ้าเพื่อนๆจะเน้นมาแค่ขนกล่องอะไม่จำเป็นเลยไม่ต้องแต่ง2ล้านนี่คือจบนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไปเลือกนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆไปเลือกส่งกล่องแบบ CEO สิ่งที่เพื่อนๆจะเสียไปนะครับในระหว่างทางคืออะไร คือ หนึ่งเลยตอนแรกที่เพื่อนๆขนกล่องเสียเงินนะครับสองตอนที่เพื่อนๆก่อนที่จะไปขนกล่องไล่เพื่อนๆต้องมีโกดังของมันโกดังของมันเนี่ยถ้าเพื่อนๆแบบจะทำให้มัน cooldown ไวขึ้นต้องทำยังไงครับก็ต้องซื้อ2โกดังสมมุติว่าเราซื้อมาโกดังละ111กล่องใช่ไหมเราซื้อมา2โกดังมันก็ปาไป 2-3 ล้าน4ล้านแล้วบางทีนะครับมันขึ้นอยู่กับ location ที่เราเลือกอีกนะครับอย่างที่3เราจำเป็นต้องอัปเกรดนะครับถ้าเราไม่อัปเกรดมันก็ช้านะครับเราต้องอัปเกรดธุรกิจแบบว่าให้มันแบบ อัปเกรดแล้วมันรายย่อยเลยนะอัปเกรดเครื่องบินอัปเกรดเรืออัปเกรดรถนะครับผมที่เราจะส่งนะครับอันนั้นก็เสียเงินแบบ3ต่อเลยนะครับอย่างที่4นะครับธุรกิจส่งกล่องจะไวนะครับผมบอกกันนะจะไวก็ต่อเมื่อเพื่อนๆมี Mark II นะครับหรือว่ามีของอำนวยความสะดวกไม่ได้เหมาะกับการที่มือใหม่จะไปเล่นเลยอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับถ้าคุณเป็นมือใหม่คุณผมแนะนำว่าไปทำภารกิจอื่นๆหรือว่าไปทำธุรกิจอื่นๆที่ง่ายกว่าส่งกล่องแบบนั้นดีกว่านะครับผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ work เลยนะครับอย่างไอ้ธุรกิจส่งรถหรือส่งกล่องเนี่ยผมว่ามันผมบอกตรงนะว่ามันต้อง buff แล้วนะครับปัจจุบันเขายังไม่มีการ buff ไงผมก็เลยมองว่าไอ้ธุรกิจอื่นใหม่ๆในช่วงหลังเนี่ยมันจะดีกว่านะครับออกไปทาง way ว่าดีกว่าแค่นั้นเองนะฮะโอเคตอนนี้โกดังผมเต็ม50กล่องแล้วนั่นเองนะเดี๋ยวไปดูราคาที่เราขายได้กันดีกว่านะครับแล้วก็ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับผมในธุรกิจของ hangar นะครับจะมีการ cooldown ของของนั่นเองอยู่ที่ประมาณ 2-3 นาทีอะไรแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ cooldown ก็แป๊บเดียวนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะผมแนะนำว่าให้ทำสลับดีกว่านะครับถ้าเราจะเล่นเน้นยาวๆแบบว่าส่งกล่องอย่างเดียวเลยเนี่ยแนะนำว่าให้แบบว่าปล้นแบบนิโคตินกับ chemical ได้เลยนะครับมันจะมีโบนัสเงิน 25% นั่นเองนะเนี่ยเพื่อนๆปล้นอย่างละ25กล่องใช่ไหมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปล้นอย่างที่25กล่องอ่ะแล้วเราค่อยมากดขายตรงนี้เราจะได้เยอะนะครับอย่าไปกดขายอนะครับขายอเนี่ยมันเหมาะกับตอนที่เราเนี่ยบ้านเรามีกล่องอย่างเดียวอย่างเงี้ยถ้าเราเก็บทั้งหมดครบ50กล่องนะครับเราจะได้โบนัสเงินอยู่ที่ 70% นั่นเองนะเท่ากับว่าถ้าผมขาย50กล่องผมได้10ล้านนะครับปัจจุบันยังไม่มีธุรกิจอันไหนก็ตามนะครับที่แบบว่าเนี่ยเก็บแค่50กล่องเนี่ยแล้ว10ล้านนะครับต่อให้ถ้าคุณไปขายส่งกล่อง CEO เนี่ยผมบอกเลยว่าใช้เวลานานกว่า บางคนบอกว่าส่งกล่อง CEO ได้เยอะกว่านะครับถ้ามันคูณ2ผมบอกเลยนะอันนั้นใช้เวลานานกว่ามากนะครับอันนี้ผมใช้เวลาไปประมาณเฉลี่ยนะครับประมาณ5ชั่วโมงนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ตัดเวลาที่ผมไปเข้าห้องน้ำหรือไปกินข้าวเลยนะผมใช้เวลาไปประมาณ5ชั่วโมงอาจจะไวกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าผมไม่ได้กะเวลามันเป๊ะๆนะครับอันนี้ผมแค่เลสเซเวลาขึ้นมาให้ดูเฉยๆนะ ผมใช้บางคนถ้าเล่นไวๆหน่อยนะผมว่ามีสัก4ชั่วโมงกว่าๆน่าจะเสร็จนะครับถ้าคุณเล่นอย่างเดียวน่าจะ4ชั่วโมงน่าจะเสร็จคุณได้ไปเลย10ล้านนะครับอันนี้ในกรณีที่เรามี GTA Plus ด้วยไงแต่ถ้าไม่มี GTA Plus ก็เราก็ลองลดไปคูณ2เท่ากับว่าผมได้5ล้านกว่าเฮ้ยไม่น้อยนะเพื่อนๆอันนี้ผมขายแค่50กล่องผมได้5ล้านกว่าคือไม่น้อยนะอันนี้ในช่วงคูณ2นะครับ ผมบอกเลยว่าธุรกิจนี้น่าทำมากถ้ามันคูณ2นะถ้ามันไม่ได้คูณก็อาจจะกลางๆนะครับอาจจะแบบไม่ได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันคูณ2ผมว่ามันน่าทำแต่ตอนนี้คูณ4เนาะ GTA Plus ผมบอกเลยว่าโคตรน่าทำนะครับมาเดี๋ยวผมลองขายดูนะครับแต่ว่าผมจะไม่ขายในเซิร์ฟธรรมดานะครับอันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟอินไว้นะผมจะไปเซิร์ฟ Public นะครับแล้วขายให้ดูนั่นเองนะไปครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็สุ่มมาหลายเซิร์ฟมากนะครับจนเจอเซิร์ฟที่ผมจะขายแล้วก็คือประมาณ19คนในเซิร์ฟ Public นั่นเองนะครับไปครับเดี๋ยวผมไปขายให้ดูกัน นะครับกดขายเลยครับ10ล้านนะครับโอเคไปเลยแล้วก็ตอนนี้เขาให้เลือกการขายนะครับแนะนำให้ขายแบบอันที่เป็นอันขวานะครับขายแบบให้มันเป็นรถดีกว่านะครับถ้าขายแบบให้มันเป็นเครื่องบินเนี่ยผมบอกเลยว่าลำบากมากนะครับอาจจะต้องใช้หลายคนในการช่วยขายนะผมแนะนำว่าให้ขายแบบอันนี้ไปเลยเดี๋ยวมันแบบใช้แบบทางบกมากกว่านะครับ
Hey, how can I help? I can do it, but not for long. You'll have a minute.
โอเคนี่ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็แค่ออกจากพื้นที่นะครับ หลังจากเราส่งนะ ก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าหลักๆ คือ อันนี้มันจะลำบากตรงเราขายใน public นะครับ แล้วก็อันนี้ตอนแรกมัน 19 คน ตอนนี้มันเหลือแค่ 12 คนเองนะครับ ก็เลยแบบน่าจะได้เงินน้อยนะ รอบนี้นะครับ โอเคนะครับผมผ่านภารกิจเรียบร้อยนะครับผมได้เงินมา 11,490,000นะครับโอ้น่าเสียดายมากๆนะครับจริงๆเราได้เยอะกว่านี้มากๆเลยนะอาจจะต้อง 12 13 ล้านได้อยู่นะครับก็น่าเสียดายไปนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการหาเงินนะครับ10 ล้านนะผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำวันนึงจริงๆแบบเล่นสัก10 ชั่วโมงผมว่ามีสัก ได้สัก2รอบนะครับผมคิดว่าน่าจะ20 ล้านน่าจะมีนะครับง่ายกว่าตอนที่ผมทำคลิปไปดูอีกนะแบบว่าไปเล่นออสการ์นะไปเล่นคาโยคาสิโนเงี้ยตั้งสลับมันโอเคอันนั้นมันเป็นภารกิจไงอันนี้มันเป็นแค่ธุรกิจนะครับมันต่างกันตรงนี้นะ แต่ว่าอันนี้มันดีหน่อยที่มันเล่นชิวๆนะครับเราก็ดูหนังไปแล้วก็เล่นไปด้วยได้นะครับอันนั้นอาจจะต้อง control กับเพื่อนหน่อยนะครับอันนั้นอาจจะต้องมีการขยับตัวเยอะหน่อยนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะใครอยากเล่นตามก็ไปลองเล่นกันดูครับใช้ต้นทุนค่อนข้างจะต่ำเลยทีเดียวสำหรับ Hangar นั่นเองนะใครๆก็สามารถเล่นได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันครับ ใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย